สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงเดือน มิถุนายน 2567 นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ อันนี้เราก็มาดูว่าความรักของคุณในช่วงเดือนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้2ถ้วย 8 ถ้วย 4ไม้เท้า The Moon 1ไม้เท้า พระราชาถือไม้เท้า 5 ดาบ 6 ดาบ 6 ถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ The Lover นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มองว่าช่วงนี้ในหลายคนนะ ความรักของคุณ กำลัง in love นะคะ เหมือนกับว่าในหลายคนความรักค่อนข้างดีนะคะ อยู่ในระหว่าง in love นะคะ มีความโรแมนติกหวานแหววนะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะ คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวก็อยู่ดีมีความสุขนะคะ ส่วนคนคุยๆก็เอาอกเอาใจช่วงนี้นะคะ มีความสุขในหลายคนนะคะ หรือคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคู่แท้นะคะ ถือว่าได้ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าอุปสรรคปัญหามีไหม มีนะ เรื่องเกี่ยวกับความน้อยเนื้อต่ำใจ การ move on นะคะ หรือว่าที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหานะคะ หันหลังให้กันนะคะ ส่วนทัศนคติความคิดที่คิดเอาไว้นะคะ คิดว่าจะอยู่กันเป็นคู่ครอบครัว หรือมีข่าวดีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในหลายคู่หลายคนมีโอกาสแต่งงานมั่นหมายนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือการเฉลิมฉลองมีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ ถือว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ ค่อนข้างแฮปปี้มีความสุขนะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาไม่ค่อยดีนะคะ มีความเศร้าโศกเสียใจน้อยใจหรือว่าหันหลังให้กันนะคะ บางคนอาจจะห่างๆกันไปหรือว่าเว้นระยะห่างนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกัน เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเห็นไหมเหมือนกับว่า อีกฝ่ายนั่งกอดเข่าเจ้าจุก แต่อีกฝ่ายยืนหันหลังให้นะคะ แล้วก็ก้าวออกไป ก็แสดงว่าต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลสำหรับอดีตที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน ส่วนสิ่งที่ต้องการนะคะ สิ่งที่ต้องการก็คือความมั่นคงในความรักนะคะ มีความหนักแน่น ส่วนอนาคตถือว่าค่อนข้างดีนะคะ จะมีคู่ที่ดี มีความรักที่ดีนะคะ แล้วก็บางคนได้พบเจอคู่ที่ มีลักษณะเป็นผู้นำชีวิตที่ดีนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่สำหรับใครหลายๆคนนะคะ เพราะว่า ไพ่อนาคตได้พระราชาถือไม้เท้าอะหมายถึงความมั่นคงในความรักในวันข้างหน้านะคะ ยังไงมีแน่นอนนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวนะกลัวปัญหาภาระรับผิดชอบการเห็นแก่ตัวอีกฝ่ายเอารัดเอาเปรียบนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีความไม่ได้ว่าละหองละแหงมีความขัดแย้งกันหรืออีกฝ่ายอาจจะเห็นแก่ตัวนะคะไม่รับผิดชอบปล่อยให้ภาระรับผิดชอบกับคุณคนเดียวก็ได้ หรือต่างคนต่างฝ่าย ไม่อยากรับผิดชอบ โดยเฉพาะคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะอาจจะมีปัญหาที่ไม่ค่อยลงตัว เช่นเดียวกัน เหมือนกับว่ามีปัญหาอะไรที่ไม่ลงตัวเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองด้วยนะคะการใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกลัวว่าปัญหาต่างๆจะหาทางออกไม่ได้นะคะ ส่วน สิ่งที่คุณวางแผนหรือว่าเป้าหมายในชีวิตนะคะคุณวางแผนเอาไว้ว่าจะต้องผ่านไปได้นะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็จะพยายามที่จะฝ่าฟันไปให้ถึงฝั่งฝันนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้ความรักของคุณถึงแม้ว่าจะดีนะแต่ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะที่ยังครึ่งๆกลางๆนะคะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นความรักเป็นเรื่องของคนสองคนก็อยู่ที่คุณและคู่หรือว่าคนรักต้องตัดสินใจนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าความรักจะแฮปปี้มีความสุขหรือว่าบางคนห่างๆกันไป มีปัญหาก่อนหน้านั้น คุณก็หวังว่าจะกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจหรือว่า return คืนดีนะคะ เหมือนกับว่าคุณยังรักและก็คิดถึงเขานะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับนะคะคือความรักอย่างแท้จริงนะคะ The Lover นะก็แสดงว่าในช่วงนี้ในหลายคนไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ยังไงคุณมีความรักที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะไม่ช้าก็เร็วนะคะ ถ้าเป็นคนโสดก็มีโอกาสพบเจอคู่ถ้าคนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็จะดีวันดีคืนนะคะหรือว่าคนที่คุยกันอยู่ก็มีโอกาสแต่งงานนะคะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันยังไงภาพไพ่ถือว่าใช้ได้เลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาที่เป็นปัญหา อาจจะบล็อกกันไว้นะคะเห็นไหมเป็นไพ่เกี่ยวกับบล็อกนะคะขาดการติดต่อไม่พูดไม่คุยนะคะ หรือมีปัญหาอะไรก็ ไม่เปิดใจคุยกันนะก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะแล้วก็เหมือนกับว่าให้ระวังด้วยนะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะถ้าไม่คุณก็คนรักนะคะอาจจะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะล้มหมอนนอนเสื่อมีโอกาสที่จะ เข้าโรงพยาบาลรักษาตัวนะคะหรือไม่ก็อุบัติเหตุนะต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ มองว่าปัญหาคุณนะเกิดจากความน้อยเนื้อต่ำใจ การ อยู่เป็นส่วนตัวหรือว่ามีความเปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะคะคนรักอาจจะไม่ค่อยเอาใจที่ผ่านมานะคะแต่หลังจากนี้มองจากภาพไพ่โดยรวมนะไพ่พื้นฐานนะคะคนรักของคุณจะเอาใจคุณมากขึ้นนะคะ ส่วนคุณเองก็เหมือนกับว่ามีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะแต่คุณก็ยังลังเลใจสองจิตสองใจนะคะ แต่คุณไม่ต้องคิดมากไปนะยังไงความรักของคุณถือว่ามีไพ่พลังงานที่ดีเกิดขึ้นนะคะ แต่อันเนี้ยเพื่อความชัวร์นะเราก็มาดูไพ่ เจาะจงสำหรับคนโสดหรือว่าคนคุยๆกันนะ ว่าพลังงาน ในไพ่นะคะเป็นอย่างไรเจ้าชะตานะคะสำหรับคนโสดหรือว่าคนคุยๆนะคะพลังงานภาพไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ The Fool แล้วก็ อัศวินถือดาบนะคะ พลังงานภาพไพ่มองว่าในบางครั้งคุณก็อาจจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ3วันดี4วันไข้เป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนนะคะใจร้อนใจเร็วด่วนได้นะแล้วก็ในบางครั้งคุณก็ใจดีนะคะมีเมตตาหรือว่ารักสนุกนะคะ คุณเป็นคนหนักแน่นเกี่ยวกับความรักนะมองว่าคุณพยายามประคับประคองความรักเอาไว้นะคะ ถือว่าใช้ได้นะภาพไพ่ไม่ได้มีเสียนะแต่เพียงแค่ว่าระวังอารมณ์ของคุณแล้วก็คำพูดนะคะ อาจจะทำให้คนรัก อาจจะทำให้คนรักเสียความรู้สึกก็ได้ หรือถ้าคนโสดที่ไม่เจอใครจะพบรักทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติคนลักษณะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แต่นี้มาดูว่าพลังงานภาพไพ่คนรักของคุณหรือว่าเขาคนนั้นน่ะเป็นอย่างไรนะคะ ได้7ดาบนะคะ Temperance Judgment นะคะ มองว่า พลังงานภาพไพ่ของเขาคนนั้นหรือว่าคนรักของคุณนะที่คุยกันอยู่อ่ะ เขาก็มีอะไรที่ปิดบังคุณอยู่บ้างนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขายังไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนทั้งหมดนะ และคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะคะ แต่ ในภาพไพ่เขามี Judgment นะเหมือนกับว่าเขาทำยังไงเขาก็ได้อย่างนั้นนะคะบาปบุญคุณโทษ Temperance เขาอาจจะเปลี่ยนตัวเองได้นะคะหรือไม่ก็เปลี่ยนนิสัยตัวเองเพื่อคุณนะคะมองว่ายังไงก็เปิดใจคุยกันนะคะถ้ามีอะไรนะคะอย่า มีอะไรที่ปิดบังกันนะเพราะว่าอาจจะทำให้กลายเป็นปัญหาได้นะคะ ยังไงก็ขอให้พยายามประคับประคองความรักในครั้งนี้ต่อไปนะคะสำหรับคนโสดนะคะหรือว่าคนคุยๆนะคะ อันนี้เราก็มาดูสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวล่ะความรักเป็นอย่างไรนะคะพลังงานภาพไพ่ของคุณนะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ได้2ดาบนะคะ8ดาบ Temperance นะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัว ก็อาจจะมีเรื่องเครียดคิดมากนะคะมีความกังวลใจนะคะ เพราะว่าในภาพไพ่เหมือนกับว่ามีอะไรก็ไม่พูดคุยนะคะเก็บเอาไว้คนเดียวอะ่ะ เหมือนกับว่าคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจหรือว่ากำลังคิดอยู่นะว่าจะเอายังไงนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะเคยมีปัญหากันไปก่อนหน้านั้นนะคะแล้วก็สองจิตสองใจลังเลใจไม่แน่ใจไม่เชื่อใจนะคะแต่ยังไงก็ขอให้คุณเปิดใจเพราะว่ายังมีไพ่ Temperance นะคะอาจจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะคะอย่าคิดมากนะ อันนี้เราก็มาดูว่าพลังงานภาพไพ่ของคู่ของคุณนะคะ เขาเป็นอย่างไรนะคะ หรือถ้ามีปัญหากันไปเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ได้เดอะซันนะคะ 6ถ้วยนะคะ แล้วก็ The World นะคะ มองว่าเขารักคุณนะ รักคุณเทิดทูนคุณ ให้ความเคารพคุณนะคะ ให้เกียรติคุณนะ ถ้าคนที่อยู่ด้วยกันนะคะ แต่คุณนะเป็นคนคิดมากนะคะ คิดเล็กคิดน้อยนะคะ ไม่ค่อยเปิดใจอ่ะ แต่คู่ของคุณนะเขาไม่มีอะไรนะ เขารักคุณ คิดถึงคุณ รักลูกรักเต้านะคะ เหมือนกับว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะ เขาจะคิดถึงคุณคนแรกนะคะ หรือถ้าบางคนที่มีปัญหากันไปก่อนหน้านั้น ก็มีโอกาสที่จะกลับมา return คืนดีนะคะ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็อยากกลับมาหาคุณ มาสานสัมพันธ์กันนะคะ มองว่าถือว่าความรักคุณยังดีนะ หรือคนที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้ก็ถือว่า happy มีความสุขนะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องปลดล็อกความทุกข์ออกจากใจ อย่าคิดมากนะคะ ถือว่าความรักของคุณดีแล้วนะสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ คู่ของคุณรักคุณมากแล้วก็ดีมากด้วยนะคะ ส่วนไพ่แนะนำไพ่สรุปนะคะ บางคนเจ็บช้ำน้ำใจอกหักผิดหวังนะคะ เห็นไหมหัวใจแดงแจ๋เลยนะคะ ถูกทุบนะคะ คุณก็ยังไม่อยากเปิดใจนะ แต่ภาพไพ่อะคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์เย้ายวนนะคะ มีคนเข้ามาชื่นชอบถูกอกถูกใจนะสำหรับคนโสดนะคะ หรือถ้าคนมีคู่มีครอบครัวถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลนะคะ ก็ให้ปิดหูปิดตานะคะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะ เพราะว่ารู้ทั้งหมดก็ไม่ดีนะคะทำให้เราทุกข์นะคะ ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บ้างนะคะ แล้วก็ปล่อยวางนะคะ ถือว่าความรักของคุณค่อนข้าง อยู่ดีมีความสุขนะคะ เพียงแค่ว่าต้องพยายามที่จะเข้าใจนะคะ แล้วก็ประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้ตลอดรอดฝั่งนะคะ ยังไงเขาก็ยังรักแล้วก็เอาอกเอาใจคุณนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ดีในวันข้างหน้านะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับแม่หมอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ